สวัสดีจ้า ยายนาลีเข้ามาในเมืองแล้วเด้อพี่น้อง FC ขอมาว่ารีวิวการอยู่ของประเทศนี่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ตลาดมันคือตลาดบ้านเฮาบ่ว่าซั่นว่า จัดให้แล้วเด้อจ้า มื้อนี้พากันน้องปอพาแม่เข้ามาในเมือง นี่ละ บ้านเขาก็เลย บ้าน <laughs> สอรี่ นี่ละบ้านเขาก็ได้ สิเป็นจั่งซี้ ในเมือง ดอด้า มาดอด้า มื้อนี้แดด แดดดี บรรยากาศ นี่แหละในเมืองก็เลย ดอด้าเด้นี่ จัดให้แล้วเด้อจ้า จัดให้แล้วเด้อ มื้อนี้สิไปนั่งกินอาหารกับน้องปอ บ่รู้น้องปอสิไปไส น้องปอไปธนาคารบ่ จั่งใด โอ้ อันไปอีหยังก่อ เอาจักแล้วน้องปอว่ามากินหยังซั่น เอาคือว่าสิมากินซอสเซจ เออ นั่นล่ะ นี่ล่ะจ้า ดอด้า ดอกกระด้า ดอด้า คนก็บ่หลายดอก จัดให้แล้วนะจ๊ะ ไปใส่ ไปเฮ็ดหยังอะ เอาเข้าก็เอาเข้าไป เอาเข้า ซื้อหยัง เอา ของพ่อใหญ่เด้อสะ ของพ่อใหญ่เด้
เอา คือว่าสิซื้ออาหารไทยซะนะ
อ๋อ เอาซั่น เอาเข้าจักร้อย บักตุ๊กบ่ทันได้ส่งดอก ส่งให้แต่พ่อแหงก่อน 1,000 โอ้ ส่งให้พ่อแหงก่อน 2,000 กว่านี่ล่ะ นี่ล่ะ ดอกฮอด้า เงียบเงียบ บ่มีฮอดคน คนไม่มี แดดอิ่มซิมหน่อยๆ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ดอด้าหม่องไอ้มามื้อนั้นเขาแข่งไอ้อิหยังเฮ็ด มีพาร์คที่กันล่ะ มัน เออ พาเหรด พาร์คเดย์ล่ะ มันก็บ่คือบ้านเฮาล่ะเนาะ มันบ่คือบ้านเฮาพี่น้อง มันบ่คือบ้านเฮาดอก จั่งใดเขาก็ว่าบ่คือบ้านเฮา <laughs> บ้านเฮา ตลาดบ้านเฮามันม่วนกว่า มันสิรื่นรมย์ มันสิรื่นเริงกว่านี้ รื่นเริงกว่านี้ อันนี้หยัง ในเมืองน้อยๆ คนก็บ่ค่อยหลายดอก คนบ่ค่อยหลาย ในร้านค้า คนบ่ค่อยหลาย เป็นจั่งซี้น่ะ จักสิ
รีวิวเสร็จก็ค่อยลงมา
ฮะ
รีวิวเสร็จค่อยลงมา เพราะว่าแม่
เออ จั่งใด หลายอย่างจั่งใดล่ะที่นี่ อิหยังหลายอย่าง เออ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวค่อยลงมา
แล้วบรรยากาศ
คือเนาะ
เบบี้ชัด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 
คืออีหลีเด้เนาะ
<laughs> คือแล้วเนาะ อันนั้นก็คือคนแท้ เป็นคนแล้วเนี่ย
แม่น
เอา คือแท้วะ <laughs> คนก็บ่หลาย นี่ล่ะเมืองบ้านเขา
100
100 เดียว บ่พอร้อย มัน 3,000 เท่าใด มัน 3,000 2,900 2,900
2,900 ถ้วน
เออ 2,900 ถ้วน มันตึก มันก็ตึกเก่าๆ มันสิลงมาอยู่ติ คือบ่เลยขึ้นไปเลย
เออ เลยขึ้นไปเลย 80 ยูโร
เออ ไป สิเข้าธนาคารกับน้องปอ ก็รถนั่นแหละ รถ คนก็หลาย ธนาคารเด้นี่ ธนาคารจ้า สิเข้าธนาคาร โอเค เข้าไปข้างในเขาไว้รีวิว ยังคุยกันเนาะจ้า สวัสดีจ้า ยายนาลีเข้ามาในเมืองแล้วเด้อพี่น้อง FC ขอมาว่ารีวิวการอยู่ของประเทศนี่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น ตลาดมันคือตลาดบ้านเฮาบ่ว่าซั่นว่า จัดให้แล้วเด้อจ้า มื้อนี้พากันน้องปอพาแม่เข้ามาในเมือง นี่แหละ บ้านเขาก็เลย บ้าน <laughs> สอรี่ นี่ละบ้านเขาก็ได้ สิเป็นจั่งซี้ ในเมือง ดอด้า มาดอด้า มื้อนี้แดด แดดดี บรรยากาศ นี่ละในเมืองก็เลย ดอด้าเด้นี่ จัดให้แล้วเด้อจ้า จัดให้แล้วเด้อ มื้อนี้สิไปนั่งกินอาหารกับน้องปอ บ่รู้น้องปอสิไปไส น้องปอไปธนาคารบ่ จั่งใด โอ้ อันไปอีหยังก็
มาอย่างเนี้ยมาอย่างเนี้ยเรื่องของเรื่อง
เอาจากแล้วน้องปอว่าไม่กินอย่างสั่น
มากินอย่างไม่ได้มากินอย่างหรอก
เอาคือว่าสิมากินซอสเสร็จ
อ๋อ
เออนั่นล่ะนี่ล่ะจ้าดอด้า ดอกกระด้า ดอด้า คนกับบ่หลายดอก จัดให้แล้วนะจ๊ะ ไปใส่ไปเฮ็ดหยังอ่ะ เอาเข้าก็เอาเข้าไป เอาเข้า ซื้อหยัง เอาของพ่อใหญ่เด้อสะ ของพ่อใหญ่เด้
เอาคือว่าสิซื้ออาหารไทยซะนะ
อ๋อเอาสั่นเอาเข้าจากร้อย
เอาไปด้วยก่อนเขาก่อนว่าแหงอย่างนี้เขาก็รู้แล้วเนี่ย
บักตุกบ่ทันได้ส่งดอกส่งให้แต่พ่อแหงก่อน1,000โอ้ส่งให้พ่อแหงก่อน2,000กว่านี่ล่ะ นี่ล่ะดอกฮอด้าเงียบเงียบ บ่มีหดคน คนไม่มี แดดอิ่มซิมหน่อยๆ มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ดอด้าหมองไอ้มามื้อนั้นเขาแข่งไอ้อิหยังเฮ็ด มีภาคที่กันล่ะ มันพาเลทพาทิกเดย์ล่ะ มันก็บ่คือบ้านเฮาล่ะเนาะมันบ่คือบ้านเฮาพี่น้องมันบ่คือบ้านเฮาดอก จังได๋เขาก็ว่าบ่คือบ้านเฮา <laughs> บ้านเฮาตลาดบ้านเฮามันม่วนกว่า มันสิลื่นล้มลื่น มันสิลื่นเลินกว่านี่ลื่นเลิงกว่านี่ อันนี้หยัง ในเมืองน้อยๆ คนก็บ่ค่อยหลายดอกคนบ่ค่อยหลาย ในร้านค้า คนบ่ค่อยหลาย เป็นจั่งซี้น่ะจักสิ
รีวิวเสร็จแล้วค่อยลงมา
ฮะ
คือรีวิวเสร็จค่อยลงมาเพราะว่าแม่
เออจังได๋เอาหลายอย่างจังไดล่ะที่นี่ อิหยังหลายอย่าง เออเดี๋ยวก่อน
เออเดี๋ยวค่อยลงมา
แล้วบรรยากาศ
บีบีคือเนาะ
เบบี้ชัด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 
คืออีหลีเด้เนาะ
<laughs> คือแล้วเนาะอันนั้นก็คือคนแท้เป็นคนแล้วเนี่ย
บ่แม่น
เอาคือแท้วะ <laughs> คนก็บ่หลาย นี่ล่ะเมืองบ้านเขา
ให้ซอยแผงเท่าไหร่ก็
ร้อยเดียว บ่พอร้อยมัน3,000เท่าใด มัน3,000 2,900 2,900
ของมันเก่าถ่วนจ้ะ
เออ 2,900ถ้วน มันตึก มันก็ตึกเก่าๆ เฮาสิลงมาอยู่ติ คือบ่เลยขึ้นไปโลด
เออ เลยขึ้นไปโลด 80 ยูโร
เออ ไป สิเข้าธนาคารกับน้องปอ ก็รถนั่นละ รถ คนก็หลาย มีธนาคารด้วยนี่ ธนาคารจ้า สิเข้าธนาคาร โอเค เข้าไปข้างในเขาไว้รีวิว ยังคุยกันเนาะจ้า